สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะพาทำน้ำยาซักผ้าอีก ทำมาจากน้ำมะนาวจ้า น้ำมะนาวที่เราต้มเสร็จแล้วนะจ้านี่ น้ำมะนาวที่เราต้มใส่หม้อ มันก็จะออกเป็นสี เหลืองๆ สีเหลืองๆจักหน้อยจ้า เพราะว่าเราใส่ เหลืองๆเขียวๆ เพราะว่า เราใส่ น้ำมะกรูดลงไปด้วย นี่จ้า อันนี้จะเป็นหัวเชื้อสำเร็จรูปนะจ้า จะเป็นหัวเชื้อสำเร็จรูปจ้า นี่ เค้กง่ายๆจ้า ทำง่ายๆ มาทำกันเลย มาทำกันเลย คนทำไม่เป็นก็ทำได้จ้ะ ประหยัดด้วย ประหยัดงบ กลิ่นหอม กลิ่นหอมมันจ้ะ นี่เราก็ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะนี่ คนนี่ หลังจากที่เราเทแล้ว เราก็จะใส่น้ำทำการคนนะจ๊ะ น้ำมะนาวของเรา ช่วงนี้น้ำมะนาวหลายจ้ะ มะนาวหลายเราก็ใส่ น้ำมะนาวลงไป เห็นไหมจ๊ะ นี่น้ำมะนาว อันนี้คือ หัวเชื้อ ที่จริงเราผสมแต่น้ำเปล่าก็ได้จ้ะ อันนี้เราก็มาเพิ่มประสิทธิภาพให้เขา ซักสะอาดเพิ่มขึ้นนะจ๊ะเนาะ มัน ขจัดคราบเพิ่มขึ้น ก็ค่อยเทลงไปจ้ะ ค่อยคน
คน ว่าจะเป็นเกลือหรือสารอันที่สารตั้งต้นที่เขาใส่เนาะแล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้มันละลาย ใส่อีกไม่พอ เทลงไปเลย ฟองเริ่มมาแล้ว สีเขียวกับสีชมพูอาจจะบ่เข้ากันปานใดจ้ะ คนให้เข้ากันนะ เดี๋ยว ใส่อีกใส่ให้หมดเลย ประมาณ ประมาณลิตรหนึ่งอะจ้ะประมาณหนึ่งลิตร คนคนคน คนให้เข้ากันจ้า ทำง่ายๆ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่า เพิ่มน้ำเปล่าลงไป อันนี้คือเราเตรียมน้ำเปล่าไว้แล้วนะคะนี่เราเตรียมน้ำเปล่าไว้แล้ว ห้าหกลิตรเจ็ดลิตรจ้ะ แล้วก็จะใส่น้ำ เป็นสองลิตร ตีเป็นสองลิตรเลย สองลิตร สามลิตร สามลิตร ใส่น้ำลงไปเลยจ้า